สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้คือนัดไอซ์มาเดินเล่นเอเชียทีคนะครับผม ก็จะพามันไปดูร้านโมเดลด้วยแหละ แต่ว่าตอนนี้ผมมาถึงประมาณ สิบโมงกว่าๆนะครับ มันบอกว่าให้รอที่ตรงซอยสองก็ ยังไม่ได้เดินมา ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน อยู่นี่นี่เอง
เหนื่อย
โอ้
ไอ้เหี้ยร้อนชิบหาย เออนัดมาตอนเช้าด้วย อย่างร้อนเลย ถ่าย insert นิดหน่อย
อ๋อ
แต่ว่าเมื่อกี้มันร้อนไงแดดแล้วบางจุดแดดมันยังไม่เข้า
เออ
ยังไม่เข้าที่
เออ เราสองคนเนี่ยมากันเช้าไปสักนิดนึงนะ
ไม่ได้เรียกว่าเช้าไปสักนิดไอ้เหี้ยเช้ามาก
เอ้ย ร้านยังไม่เปิดเลย
เช้ามาก
แต่มันก็ได้ feel บรรยากาศแบบ
เออแบบเงียบๆสงบ
เงียบๆสงบนะ
เราก็ถ่ายกันไปเรื่อยๆได้
เออ อันนี้มันเป็นมาเวลเว้ย
ว่ามาเวลเหรอ
แต่ว่าน่าจะปิดไปแล้วแหละ
เออ
ตอนนั้นจะมีไอรอนแมนตัวยักษ์อยู่ตรงนี้ อันนี้ปิดไปละ โอ้โหปิดไปแล้วนะครับผม
Universe the world outside your window
นี่ไง เสียดายเลยนะ
เออ
เสียดายเลย
พวกนี้ร้านมันก็ปิดไปนี่หว่าฮะ มันไม่ได้เปิด
อันนี้เหรอใช่ อันนี้ใช่ นี่ต้องต้องซอยนี้เว้ย
ทำไมวะ ตอนนี้มีอะไรวะโอ้ อันนี้มันเครื่องเล่นเกมแบบไอ้นี่หว่า วี อาร์ แล้วก็แบบ โฟร์ ดี เอ็กซ์
ใช่ นี่ไงทุกคน แต่ว่าตอนนี้เขายังปิดอยู่นะ เป็นเครื่องเล่น โฟร์ ดี เอ็กซ์ นะครับน่าจะเป็น
กูไม่เห็นเลยเนี่ยแม่งมืด
มันน่าจะคล้ายๆกับ รถไฟเหาะอ่ะ อันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ย
เอออันนี้รถไฟเหาะ อันนั้นกูเคยเห็นอยู่
ไหน
นะไอ้โดมๆนะ
เออ เนี่ยทุกคนนะ
พอนั่งเสร็จมันก็อย่างเงี้ย โยกไปโยกมา
เหรอ
เสียงเข้าด้านข้างข้างหลังเนี่ย
เออ นี่ไงรอร้านเนี่ยเปิดเนี่ย
เห็นที่กูลงยัง
ร้านชื่อว่า Box Toy นะครับ อยู่ที่เอเชียทีค
หกโมงครึ่งเวรกรรม
เออช่างมันเราดูแค่นี้ก็ได้นี่ อ่านี่มี toy มี Tom and Jerry ด้วย เฮ้ย ในมาซูเปอร์แมนนะทุกคนนะ นี่เห็นไหม แล้วก็ นะครับทุกคนครับ วันนี้ผมเพิ่งเคยเห็นนะครับ เป็นเขาเรียกว่า Box Toy นะครับ เป็นตู้ Box Toy ในนี้เนี่ยก็จะเป็นกล่องสุ่มนะครับ กล่องสุ่มของแต่ละค่ายแต่ละแบรนด์นะครับ คือเหมือนกับเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับคนที่เขาชอบในการ อ่าซื้อเลยนะครับ ไม่ต้องเรื่องมากดูแบบแล้วก็กดตู้เอาได้เลยนะครับผม มีอีวุยโปเกมอนนะครับ สี่ร้อย ต่อสุ่ม แล้วก็วันพีซ นะครับ รวมไปถึงมีดีมูดีมูนะทุกคน ในในราคาสุ่มเขาจะติดป้ายเอาไว้นะครับ ว่าเนี่ยสุ่มเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่นะครับ ก็มาหมุนกันได้เลยนะ นะครับ ก็ถ้าเอเชียทีคเนี่ยสำหรับใครที่ชอบในการหาวิวมุมถ่ายรูปนะครับ ก็แนะนำให้มาตอนเช้า ตอนเช้าคนไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แดดกำลังดีด้วย แดดแดดด้วย นะครับ ก็จะภาพก็จะได้แบบเป็นส่วนตัวนิดนึงนะครับ อ่า ก็แนะนำมาถ้ามาตอนเช้านะครับ เพราะว่าร้านส่วนใหญ่ยังไม่เปิดเลย คาดคาดคะเนผิดวางแผนผิดนะฮะ นึกว่าแบบว่าเออแต่ละร้านยังพอมีเปิดบ้างอะไรบ้าง นู่นเลยครับ เปิดเย็นเลย ก็เลยคิดว่าครั้งนี้ก็น่าจะมาแบบมาฟรีมาเปล่า ตรงนี้มีร้านจับปลาด้วย มันหอมมากนะ ขนาดแค่ยืนหน้าร้านร้านเขาปิดนะ กลิ่นแบบออกมาจากร้านเลยน้ำหอมอ่ะ
เออ ขวดแม่งสวย
ขวดแม่งทำเป็นโมเดลได้ด้วยเนี่ยทุกคน เนี่ยทั้งขวดบรรจุภัณฑ์ ต่างๆ เนี่ยเป็นรูปกาด้วยกาเล็กๆ อืม ขวดสวยมากเลยนะ
มันมี มีมนต์เสน่ห์ของอียิปต์เว้ย
ใช่ เนี่ยทุกคนเนี่ย อันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยยิ่งดูแบบโบราณอันอาร์ตเลยเนี่ย มีบิ๊กซีมาเปิดนี่เอเชียทีคแล้วครับทุกคน เออ ข้างในน่าเดินมากเลยไอ้นะ
เอออากาศมันดูน่าจะร่มรื่นกว่าข้างนอก
เออ ตัวนี้ไม่เคยเห็นเลย อันนี้คืออะไรอ่ะ
เออยี่ห้ออะไรวะบาเทอร์
มันเป็นน้ำองุ่น
องุ่นหมักก็เปล่า
มีแอลกอฮอล์สี่เปอร์เซ็นต์
เออพวกองุ่นหมัก
นี่มัน เพราะว่ามันติดฉลากตัวนี้อยู่ไง เอาสามซอง
เอาเลยเหรอ
เอาดิเฮีย
ไม่ลองชิมเหรอ
กูซื้อให้แมวเป็นประจำ
คนกินได้มึงไม่ลองชิมให้แมวก่อน
นะอาหารแมวก็ถามว่ารสชาติเป็นยังไง รสชาติมันเหมือนกับ ไอ้ นอติลุสอ่ะ
อ่า
มึงเคยกินไหม
เออเออไอที่ปลาปลาทูน่าแช่น้ำเกลือ
เออ เออ เหมือนกันเลย เหมือนเป๊ะเลย
เออ
ไม่ต่างกันเลย ทุกคน
นี่หน้าขนสลวยเลยนะไอ้สัส
เออ มันเหมือนกันเลย มันกินได้ครับ ทุกคน อาหารแมวมันก็คือปลาบดนั่นแหละ
เออ
นมรสกาแฟตาเมจินะครับผมหาซื้อได้ตามร้านสรรพสินค้าทั่วไปเซเว่นบิ๊กซีโลตัสและมินิมาร์ททั่วไปนะครับ เนี่ยร้านโมเดลไม่เปิด
ไอ้สัสหกโมงครึ่ง
มาทำที่อะไรวะเนี่ย
มึงอะไร
มาทำอะไรวะ <laughs> มาทำอะไรวะ
อืม
เฮ้ย <laughs> ครับผมใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับก็วันนี้เป็นวันสบายๆวันหนึ่งที่เอเชียทีค ในตอนเช้าซึ่งไม่มีร้านไหนเปิดเลยนะครับ ก็หากใครชอบถ่ายรูปก็มากันนะครับผมใครชอบช้อปปิ้งก็มาตอนเย็นแล้วกัน